จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีเมนูอาหารกล่องมาฝากแล้วค่ะ มื้อกลางวันของเราจะไม่น่าเบื่อ ถ้ามากดติดตาม Asia Food Secrets ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาหมักสามชั้นกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้สามชั้นครึ่งกิโลค่ะแล้วเราก็หากระมังผสมมาเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ และใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็เคล้านะส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ หมูสามชั้นค่ะ อุ๋ยจะหั่นนะ ให้มีความกว้างโดยประมาณค่ะ สองเซนนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นวดเพื่อให้น้ำปลาเนาะและเครื่องปรุงค่ะ ซึมเข้าสู่หมูค่ะ และจะทำให้หมูของเรานุ่มด้วยนะ ซึ่งอุ๋ยจะใช้เวลาในการนวดประมาณสองนาทีค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ ให้นำไปใส่ตู้เย็นนะ อุ๋ยจะทำไว้ตอนกลางคืนค่ะ และเดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาทอดด้วยกันค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วอุ๋ยจะหมักไว้ประมาณค่ะ หกชั่วโมงค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้นะ ก็หมูสามชั้นอุ๋ยหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เราอุ๋ยก็เอาแช่เย็นไว้ เช้ามาเราก็นำมาทอดกันค่ะ สามชั้นทอดนะ นี่เลย ผัดผักค่ะ ผัดผักรวม ซึ่งอุ๋ยจะเอาไว้ทานคู่กับน้ำพริกเลยค่ะ ซึ่งสูตรน้ำพริกหมูกระชายอุ๋ยก็ทำไว้ให้แล้วนะ นี่เลยค่ะ ผักรวมก็จะมีถั่วลันเต้า ข้าวโพดอ่อน แครอท แล้วก็มีฟักทองค่ะ เหลือนิดนึงค่ะ ก็จะมาผัดรวมค่ะพูดง่ายๆเลย ใครชอบทานผักอะไร มีผักอะไร เรานำมาผัดกันเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ตั้งกระทะค่ะ และใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ จะใส่น้ำมันนะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวัน แบบอุ๋ยก็ได้นะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะ ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปเลยค่ะ และใช้ไฟกลางค่ะ เราทอดไปเรื่อยๆนะ ใจเย็นๆค่ะ แล้วหมั่นคนค่ะ หลายๆคนบอกว่าเวลาทอดหมูแล้วมันน้ำมันชอบกระเด็นนะ ยิ่งเป็นหมูสามชั้นที่มีหนังแบบนี้นะ อุ๋ยแนะนำค่ะ ให้เราหมั่นคนค่ะ การที่เราหมั่นคนนะ จะทำให้น้ำมันไม่แตกตัวค่ะ และที่สำคัญค่ะ เราอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ให้เราใช้เป็นไฟกลางนะ ไฟกลางที่ค่อนมาทางอ่อนค่ะ ไม่ใช่ไฟกลางไปทางแรงนะ ความแรงของน้ำมันค่ะ มันจะเป็นจุดเดือด และไปกระทบกับมันและหนังจะทำให้เขาแตกตัวค่ะ ให้เราใช้เป็นไฟกลางค่ะ เมื่อเราทอดมาได้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ ให้เติมค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปค่ะ หมูนะเราอย่าหมักรสชาติจัดค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเติมซอสปรุงรสเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูสามชั้นของเราค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมูเราจะเค็มไปนะ นี่ค่ะ เราทอดจนกว่าหมูของเราแห้งและเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ และช้อนขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราช้อนขึ้นนะ เราก็เทน้ำมันออกเลยค่ะ แล้วใส่หมูของเรานะกลับใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วอุ๋ยจะใส่ค่ะ น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งช้อนชานะ แล้วเราคั่วเลยค่ะ การใส่น้ำตาลทรายนะ เพื่อเป็นการเพิ่มรสให้กลมกล่อมขึ้นค่ะ เราใส่เพียงเล็กน้อยนะ เพื่อไม่ให้มีรสชาติที่เค็มโดดค่ะ เราคั่วจนกว่าน้ำตาลทรายละลายค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราคั่วสามชั้นเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ ตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะที่เราใช้ทอดเมื่อสักครู่เนี้ยลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ไฟของอุ๋ยมีไฟอ่อนอยู่นะ ตอนนี้ค่ะเร่งไฟแล้วค่ะ ผักอะไรสุกทีหลังใส่ก่อนเลยค่ะ อันนี้ผักทุกอย่างที่อุ๋ยใช้ ความสุกพร้อมกันนะ อุ๋ยจะใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ และเติมด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เราจะผัดคั่วด้วยไฟแรงนะ เพื่อให้ผักของเราค่ะ เขียวสดสวยแล้วกรอบค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราผัดคั่วมาได้สักพักหนึ่งนะ ให้เราเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ที่อุ๋ยให้เติมน้ำนะ เพื่อที่เราอ่ะจะได้กลิ่นหอมของซอสที่เราทอดหมูสามชั้นค่ะ จะได้มีเคลือบตัวผักนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วมะเขือเทศเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ นี่ค่ะ วิธีง่ายๆในการผัดผักรวมค่ะ แบบนี้เลยนะ เขียวสีสวยสดกรอบด้วยค่ะ กรอบนานนะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปจัดข้าวกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พร้อมในมื้อกลางวันแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวอีกต่อไป ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ